กราบสวัสดีคนรักการปลูกผักทุกๆท่านครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับกับกวีสามดอ ดอยดอกดิน Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับครูดอยจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำกิจกรรมในแปลงผักณโรงเรียนบ้านแม่ปะเหนือนะครับ ก็ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับ ก็จะเป็นกะหล่ำปีกะหล่ำดอกกะหล่ำปลีนะครับ นี่เป็นกวางตุ้งนะครับ ในส่วนนั้นก็จะเป็นแปลงที่เราจะเตรียมกันนะครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเราก็จะต้องขึ้นแปลงใหม่นะครับเดี๋ยวเตรียมแปลงใหม่นะครับ เรามาดูในกิจกรรมที่เราจะทำกันวันนี้เลยครับเนาะ นี่ก็จะเป็น กะหล่ำปลีนะครับ ซึ่งครูดอยก็มาพรวนดินนะครับ ครูดอยพรวนดินโดยครูดอยจะทำแบบนี้นะครับ พรวนดินแล้วก็ก่อดินนะครับ เราก็จะก่อดินมาที่โคนของ กะหล่ำปลีนะครับ เราจะก่อดินมาไว้ที่โคนของกะหล่ำปลีครับเดี๋ยวเราก็จะให้อาหารมันนะครับ ใส่พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่อะไรใส่แกลบลงไปด้วยนะครับ ถ้าใครมีแกลบดิบก็ใส่แกลบดิบลงไปโรยลงไปตรง รอบๆนี้นะครับเนาะ เป็นการป้องกัน แมลงนะครับ หลายๆอย่างได้ดีเลยนะครับ คุณก็ทำได้ประมาณสัก 4-5 ต้นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ ซึ่งการ พรวนดินของครูดอยนี้ครูดอยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับนี่ ช้อนนะครับ ช้อนกินข้าวของเราเนี่ยนะครับ อะไรว่า handmade เลย <laughs> ผลงานชิ้นโบแดงเลยนะครับ <laughs> เอามาทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวครูดอยจะสาธิตก่อนเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็ต้อง ตรงไหนที่หญ้ามันยาวๆเราก็ใช้มือถอนเลยนะครับ เราใช้มือถอนหญ้าออกนะครับ ถ้าต้นมันเล็กๆเกินไปเราก็ทำแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับผมนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินตรงนี้นะครับ เรามันจะมาก่อไว้ ตรงโคนของ กะหล่ำปลีนะครับ ใส่ลงไปนะครับแบบนี้นะครับ เอาแยกออกด้วยนะครับนี่ ลงไปครับ คนก่อไว้ก่อไว้ ก่อไว้แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องถอนแยกออกให้หมดนะครับ ที่เราจะก่อนที่เราจะก่อได้นะครับ ก็ ดินมาโอบไว้นะครับ ทำไมเราต้องก่อดินครับ มันเป็นเทคนิคของครูดอยเองนะครับเนาะที่อื่นเขาอาจจะไม่ทำกันเพราะว่า ถ้าเราปลูกเยอะๆเราไม่ทำหรอกครับ แต่ถ้าเราปลูก ไม่เยอะแบบนี้นะครับ แปลงสองแปลงวันนี้ก็เรามีเวลาว่างเราก็มาก่อดินไว้ตรงโคน ต้นกะหล่ำปีนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลง่ายขึ้นนะครับเนาะ วัชพืชอะไรต่างๆ จะได้ดูแลง่ายขึ้นแมลงด้วยนะครับ ในสวนของ กะหล่ำปลีนะครับ อีกไม่นานแล้วนะครับเนาะเราก็จะเอาไปจำหน่าย อีกประมาณสัก ไม่เกิน เดือนครึ่งนะครับ ประมาณสักสิ้นปีน่าจะได้นะครับครูดอยคิดว่า สิ้นปีเราน่าจะได้กินกะหล่ำปลีผักปลอดสารของโรงเรียนบ้านแม่ปันเหนือกันแล้วนะครับ ยังไง ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เข้ามาแลกเปลี่ยน เข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครูดอยก็จะมาก็คือมาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ การพรวนดินโดยใช้ช้อนนะครับเนาะ โดยใช้ช้อนนะครับ ใครที่ชอบ ใครที่ ชื่นชอบ วิธีการของครูดอยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ให้ครูดอยกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปทุกคลิปที่ครูดอยได้ลงไปนะครับเนาะ ยังไงวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนนะครับ ปลอดสารหวานฉ่ำ by ครูดอย สวัสดีครับผม